สวัสดีครับ วันนี้วัน ศุกร์ที่ 27 ตุลาคมนะฮะ ก็วันนี้ก็ทำงานต่อไปนะฮะทำงานข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาถ่ายวิดีโอข้างบนนะฮะวันนี้เล่น Sonic จบไปทุกโซนแล้ว แต่ยังเล่นไม่จบเกมนะยังน่าจะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ต้องเล่นเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะถึงจะปลดล็อกบอสสุดท้ายที่แท้จริงได้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็ถ่ายต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เสร็จให้ วิดีโอให้มันจบให้ Sonic เนี่ยจบภายในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันที่3พฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีเกมใหม่ออกไงใน Switch นะฮะใน Nintendo Switch นะฮะ WarioWare ที่ผมบอกอะ WarioWare อะไรนะMove It อะอันนี้ผมก็อยากจะถ่ายตัวเองเล่นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องถ่ายตัวกูด้วยเนี่ยต้องถ่ายเว็บแคมน่าต้องใช้โทรศัพท์นี่แหละถ่ายนะฮะเพราะว่ากูไม่มีกล้องอะไรนะ จริงๆกูจะใช้กล้องอันนึงที่กูใช้ตอนก่อนก็ได้แต่แล้วแบบเอาวางตรงไหนแล้วกดถ่ายไว้แต่แบบวิดีโอพวกนี้มันจะยาวไงวิดีโอพวกนี้มันจะประมาณ 20-30 นาทีแล้วกล้องนั้นนะ memory แม่งน้อยนะฮะไม่น่าจะถ่ายได้หมดนะฮะ ต้องใช้โทรศัพท์นี่แหละก็เดี๋ยว ก็ค่อยถ่ายกันเดี๋ยวต้องวางแผนกันว่าจะทำไงกับไอ้ไมค์เนี่ยเพราะว่าไอ้เกม WarioWare เนี่ยมันก็ต้องใช้มือสองมือเล่นนะเอาอีกมือหนึ่งมันถือไมค์ไม่ได้นะฮะแล้วแบบถ้าเกิดกูต้องขยับตัวขยับอะไรเล่นแบบเนี้ยกูต้อง ออกมาไกลๆไมค์ไงแล้วบางทีมันอาจจะไม่ได้ยินอะไรแบบนี้หรือไม่กูต้องเพิ่ม ไอ้ตัวรับเสียงนั่นนะไอ้ gain เพิ่ม gain นะฮะให้มันเยอะกว่าเดิมใช่ไหม เพิ่ม gain ให้มันเยอะกว่าเดิมแต่แบบนั้นมันก็จะจับเสียงอย่างอื่นมาเลยอย่างเช่นเสียงอากาศเสียงพัดลมเสียงแอร์อะไรไหมถ้าเกิดมีคนมีมอไซค์ขับผ่านแล้วก็มีใคร คุยอะไรกันเสียงดังอะไรข้างนอกมันก็จะได้ยินเข้ามาอะไรแบบนี้แต่เราต้องคิดก่อนนะว่าจะทำไงให้เอาไมค์มันไว้ใกล้ๆกูแล้วแบบแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้สองมือถือได้นะฮะนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังต้องทำงานต่อไปนะเดี๋ยวกูก็นอนละถ้าไงก็ปิดคลิปเลยกันนะเพราะว่ากูก็ง่วงเหมือนกันแหละโอ้ย วันนี้ก็ถ่ายเยอะอยู่แล้วนะเพราะมันก็ นั่นนิดหน่อยแล้วฮะแล้วกูก็เจ็บคอนะฮะถ้าเกิดเคยดูวิดีโอของอีกช่องหนึ่งของผมก็น่าจะเข้าใจนะว่าทำไมถ้าเกิดผมถ่ายวิดีโอพวกนี้เยอะแล้วผมเจ็บคอนะฮะ เคยอธิบายให้ฟังแล้วแหละนะว่าเวลาผมพูดเวลาเล่นเกมอะไรนะถ้าเกิดผมพูดอะไรไปด้วยบางทีผมจะทำ เสียงแปลกๆมันจะออกมาจากร่างกายผมนะฮะเพราะว่าผมบางทีเกมก็ทำกูตกใจนะฮะ <laughs> คือผมไม่ได้แอคนะจริงๆเวลาผมทำเสียงแปลกๆอะไรแบบนี้แม่งมันมาจริงๆฮะแล้วแหละ เดี๋ยวต้องดื่มน้ำไปถึงเจ็บคอให้เอาเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ